รัสเซียเนี่ยมีข่าวเรื่องของการแบน Crypto นะฮะเนี่ย lawmakers นะฮะก็คือผู้ออกกฎหมายในรัสเซียเนี่ยมีการออกมาบอกแล้วว่าเดี๋ยวกำลังจะออกกฎหมายนะครับแบน Crypto ภายในเดือน September นี้เลยนะก็ก็ว่ากันไปไม่ให้ไม่ให้มีการใช้ Crypto เคอเรนซีในการใช้จ่ายนะยกเว้นแต่เป็น digital ruble อะไรที่มันเป็น ruble base เนี่ยจะยังอยู่ได้แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยจะแบนหมดนะนี่คือตามข่าวที่ Crypto News มาระบุเอาไว้นะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่าแหล่งข่าวเนี่ยมันน่าเชื่อถือได้แค่ไหนนะผมเช็คหลายที่นะฮะนี่อันนี้ก็นี่ก็ก๊อปมาจากฝั่งของรัสเซียเองโดยตรงนะครับอันนี้เป็น Simply Bitcoin นะก็รายงานออกจากคล้ายๆกันนิดหนึ่งนะแต่ผมพยายามจะรายงานทุกๆทุกๆสื่อนะแล้วเพื่อนๆก็ลองจัดเองแล้วกันว่ามันเป็นยังไงอ่ะสื่อที่หนึ่งก็มองว่าจะมีการแบนกันเกิดขึ้นนะแบนหมดเลยทุกๆตัวนะฮะในขณะที่ Simply Bitcoin เนี่ยก็มีการพูดถึงรัสเซียเนี่ย has announced it will be ba- uh, will ban the circulation of Bitcoin นะครับก็ย้ำชัดไปที่ Bitcoin เลยนะฮะแล้วก็ in September first ก็คือ September นี้แล้วนะครับ The need for ban is due to the fact of top currency แต่ผมเนี่ยสารภาพนะยังหาคำว่า Bitcoin ไม่เจอใน statement อย่างเป็นทางการของของรัสเซียนะฮะแต่บางทีเนี่ยข่าวเนี่ยเอามาเล่าไปเล่ามามันก็เพี้ยนใช่ไหมแบน Bitcoin บ้างละแบนเอาคอยบ้างละแบนอะไรบ้างละเนี่ยอย่างเงี้ยมองไปตรงเนี้ย the need of ban due to the fact of uh, today cryptocurrency เขาใช้ว่า cryptocurrency นะก็ยังไม่ได้เจาะจงไปที่ Bitcoin แต่อย่างใดนะฮะที่มาแทนที่ ruble ใน country นะฮะไม่ไม่โอเคเลยนะแล้วก็ไม่มา fulfill mission เนี่ยอันนี้ก็จะโดนแบนภายในวันที่หนึ่งแน่นอน cryptocurrency ที่มาคุกคาม ruble นะฮะก็จะมีการถูกแบนอันนี้เขียนแค่นี้เองนะแต่ว่าการตีความของหลายๆสื่อเนี่ยก็เน้นไปที่ Bitcoin ซึ่งผมยังไม่ชัวร์นะฮะการพาดหัวข่าวว่าแบน Bitcoin เลยเนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่คุณดูอันที่สามเนี่ยนะถ้าอ่าน statement บางตัวเนี่ยก็มีการออกมาแก้ข่าวด้วยนะบอกว่าจริงๆรัสเซียไม่ได้แบน Bitcoin นะแต่มันเหมือนมันถูกพูดคุยกันไปใน space กันเยอะแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาคุณเสพเสพข่าวเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าไม่งั้นข่าวใน space ข่าวฝรั่งเนี่ยข่าวมันก็มั่วเยอะนะฮะอ่านเนี่ยอ่านดีๆหน่อยนะแล้วก็ให้มันชัดเจนว่า Crypto หรือว่า Bitcoin หรือว่า Altcoin นะฮะอ่ะอย่างเช็คล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นการแบน Bitcoin หรือ Crypto ด้วยนะเออน่าสนใจนะ or cryptocurrency นะฮะมันบอกเขาบอกว่ามันเป็นการแบนเนี่ยรัสเซีย banning creation of domestic uh, crypto exchange and payment service ต่างหากเล่านะฮะไม่ได้แบน Crypto ใครพูดว่าแบน Crypto กับ Bitcoin นะโดยที่ขีดเส้นใต้อันนี้นะ the creation of exchange แล้วก็ exchange outside the zone of operation นะก็คือ ก็คือในประเทศมันมีการจัดตั้งนะฮะ exchange ขึ้นมาไอ้ exchange ที่พวกที่มาทำ payment แทน ruble อะไรพวกนี้ไอ้พวกนี้จะถูกแบนนะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะแบนสกุลเงิน Crypto หรือ Bitcoin ที่มันถูกใช้ถูกเทรดกันอยู่ในตามที่ต่างๆแบบ globally เนี่ยไม่ใช่เรื่องนั้นนะฮะแล้วก็ใน statement เนี่ยไม่ได้เขียนคำว่า Bitcoin เลยนะฮะอ่ะประมาณนี้